สวัสดีครับ พบกับผมฮอนโจจาก superbikethailand เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Benelli Trk ห้าห้าสอง X Adventure Bike ไซส์กลางจากค่ายสิงโตนะครับ สาวก Benelli ได้เฮกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวใหม่ที่ไม่ได้มีแค่สีสันใหม่สำหรับ Adventure Bike ไซส์กลางโมเดลยอดนิยมเชื้อสายอิตาลีอย่าง Trk ห้าห้าสอง X นะครับแต่เดิมก็คือ ห้าศูนย์สอง X สำหรับการเปิดตัวครั้งนี้นะครับวิศวกรได้ทำการทำหน้า อัปไซส์แถมให้ล้อซี่แบบไม่ใช้ยางในมาให้ด้วยเลย บอกเลยว่ารอบนี้ทำมาได้ถูกใจสาวกสายลุยจริงๆ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับสำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของรูปโฉม ในส่วนที่ทำให้ดูหล่อขึ้นก็คือการทำหน้ามาใหม่ มีการอัปเกรดจากหลอดฮาโลเจนแบบเดิมมาเป็นระบบไฟ แอล อี ดี แล้ว มีชิวหน้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และจมูกก็โด่งขึ้น เอ้ยไม่ใช่จมูกนะครับ เป็นปากนกที่มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวแฟริ่งด้านหน้านะครับ และก็แฟริ่งข้างถังน้ำมันเองก็มีขนาดใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ช่วยให้ตัวรถเนี่ยดุดันมากขึ้น ในส่วนของท้ายรถเองก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก เทียบกับโมเดลเดิมอย่าง Trk ห้าศูนย์สอง X ในส่วนของการอัพไซส์ที่ได้เกริ่นไปแล้วนั้น มีการเพิ่มขนาดความจุของเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงให้กลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี ทำให้มีกำลังแรงมากขึ้นเป็น หกสิบ แรงม้า และมีแรงบิดสูงถึง ห้าสิบห้า นิวตันเมตร ซึ่งถ้าตัวเลขเคลมดังกล่าวนี้นะครับเป็นของแท้จะบอกได้เลยว่ามันกลายเป็น Adventure Bike ที่ทรงพลังที่สุดใน segment นี้เลยทีเดียว ในส่วนของช่วงล่างนะครับจะมีระบบกันสะเทือนจาก Marzocchi ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ซึ่งด้านหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับส่วนด้านหลังจะเป็นโช้คเดี่ยว โดยจะสามารถปรับแต่งได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ส่วนของระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกหน้าคู่และด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยว โดยมีคาลิเปอร์เบรกจากเจจวนทั้งระบบ ส่วนล้อที่ให้มานะครับจะเป็นล้อซี่ลวดแบบไม่ต้องใช้ยางในนะครับ ด้านหน้าจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วและด้านหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งอาจจะแปลกๆไปสักหน่อย เพราะว่าถ้าทางค่ายให้ล้อซี่ลวดมาแล้วเนี่ย ก็ควรเป็นรถที่เหมาะกับการขับขี่แบบออฟโรดมากกว่า แล้วก็ควรจะเป็นล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไปเลยนะครับสำหรับในส่วนของล้อหน้า ทีนี้เรามาพูดกันในเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะครับ ทางค่ายเนี่ยจัดหน้าจอสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วมาให้เลย พร้อมกับระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธได้ มีโหมดหน้าจอแสดงผลหลากหลายโหมด มีระบบตรวจวัดลมยาง มีระบบเบรก เอ บี เอส สอง Channel และมีไฟ backlight ที่สวิตช์ควบคุมต่างๆที่ประกับแฮนด์ ซึ่งตรงนี้ดูหรูหราผิดคลาสไปเลยนะครับ ทว่าก็น่าเสียดายที่ตัวรถนะไม่มีระบบ Traction Control หรือว่าโหมดการขับขี่มาให้นะครับ ท้ายนี้นะครับก็น่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอน คาดว่าราคาก็น่าจะแพงขึ้นจากโมเดลปัจจุบันที่ขายในไทยไปอีกเล็กน้อยนะครับ โดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเจ้า Benelli Trk ห้าห้าสอง X และสำหรับคนที่สนใจนะครับ Adventure Bike ไซส์กลางนะครับยังมีคู่แข่งอย่าง Honda เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับที่มีราคาเริ่มต้นที่ สองแส สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี Royal Enfield Himalayan สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งแต่ละคันก็มีข้อดีแตกต่างกันไป เพื่อนๆที่กำลังสนใจ Adventure Bike ไซส์กลางก็ขอให้หาข้อมูลก่อนการเลือกซื้อให้ดีนะครับ และสุดท้ายจริงๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Superbike Thailand ได้นะครับในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท superbikemag ดอท คอม นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Instagram หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ